ธนบัตรชนิดราคา100 บาท เราจะเรียกกันว่า100พระราชินีเนาะร้อยแนวตั้งอามีนะคะมาสวยเนาะสีฟ้ากลมกลืนหมดมากอะสวยอะส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น คู่ภาพคู่นะคะพระบรมฉายาลักษณ์คู่ในหลวงกับพระราชินีค่ะส่วนภาพด้านนี้ก็ จะเป็นพระราชินี ยืนอยู่พระองค์เดียวนี่ค่ะ เนี่ยวันช้างไทยนะคะพระราชินีเป็นพระองค์ริเริ่มนะคะวันกำเนิดวันช้างไทย ที่ธนบัตรด้านหลังจะเขียนว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษา6รอบวันที่12สิงหาคมพุทธศักราช2547ค่ะ เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของธนบัตรโน่นนี่นั่นนะคะบอกเล่าที่ไปที่มาดูด้านหลังของด้านหน้าของธนบัตรอันนี้ด้านหลังนี่ด้านหน้าเพราะด้านหน้าเขาจะมีหมายเลข number เนาะ เนี่ยค่ะหมวด9หมดอะ9ทอทง 0095033สวยงาม ถ้าคนที่ชอบงานศิลปะลวดลายอ่ะเขาจะดูลายที่เขาออกแบบอ่ะ ความสวยงามของลวดลาย จำนวนผลิต ขนาดของธนบัตรนะคะกว้าง72ยาว172จำนวนผลิต
40ขนาดนี้ใช้มือ
7,299,999 ฉบับค่ะ ออกใช้2สิงหา14 4สิงหา2547
ทำไมมองไม่ออก
ป้านาจำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจว่าตอนที่ออกมาให้แลกอะเท่าไหร่ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะป้านารับซื้ออยู่ใบละ120 บาทโอ้มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ สวย ค่ะที่หน้าธนบัตรที่หน้าปกก็จะมีเขียนพระราชพิธีนะ เนี่ยค่ะ เขียนว่าธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบค่ะ12สิงหา2547นี่อันนะของในหลวงอันนี้คือ7รอบพระชนมพรรษาของพระราชินีนี่คือ6รอบพระชนมพรรษา สวยงามน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะ น่าเสียดายเนาะจากเมื่อก่อนเคยขายใบหนึ่งได้500 บาทเลยนะ จริงๆ แต่เดี๋ยวนี้ นะ ด้วยเศรษฐกิจและด้วยหลายๆปัจจัย ราคาจึงแบบลดลงมาเยอะมากค่ะ มาดูฉบับอื่นกัน